ทำไมตำรวจอเมริกาถึงต้องกินโดนัท ย้อนกลับไปในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นสมัยที่ตำรวจเริ่มเข้าเวรโดยการขับรถลาดตระเวนไปตามท้องถนนในเมือง แทนที่การเดินตรวจตามฟุตบาทแบบเก่า สำหรับตำรวจที่ต้องเข้าเวรตอนกลางวัน คงไม่มีปัญหาในการพักทานอาหาร เพราะร้านอาหารยังคงเปิดทำการตลอด แต่สำหรับตำรวจที่ต้องเข้าเวรดึก พวกเขาไม่ได้โชคดีแบบนั้น เพราะกลางคืนเป็นเวลาที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดปิดกันหมดแล้ว ไม่สามารถหาจุดแวะพักทานอาหารได้ ร้านที่เปิดในช่วงกลางคืนส่วนมากก็จะเป็นภัตตาคารหรูสำหรับดินเนอร์ พวกเขาทำได้เพียงแค่พกอาหารไปกินระหว่างทำงาน โดยแวะกินข้างทางหรือไม่ก็กินบนรถ และแล้วสวรรค์ของตำรวจกะดึกก็ได้มาถึงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อการมาของ Krispy Kreme Dunkin' Donuts และร้านแฟรนไชส์เล็กๆอื่นๆได้มาถึง ร้านโดนัทเหล่านี้เริ่มแพร่ขยายไปตามเมืองต่างๆ ส่วนมากจะเป็นร้านขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ปั๊มน้ำมัน มีโต๊ะเก้าอี้ให้บริการ และที่สำคัญคือร้านพวกนี้จะเปิดถึงเวลาดึก ในการทำงานย่อมมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา กาแฟจึงเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของเจ้าหน้าที่กะดึกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดนัทกับกาแฟจึงเป็นอะไรที่ง่าย รวดเร็ว และเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋าแบบสุดๆ ในปี สองพันเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจ เก้า คน ได้หุ้นกันซื้อร้านเบเกอรี่ที่กำลังจะเลิกกิจการ พวกเขาตั้งชื่อใหม่เป็น Cop and Donut หนึ่งในเจ้าหน้าที่ได้ลาออกจากงานเพื่อโฟกัสกับร้านเบเกอรี่เต็มเวลา นอกจากร้านจะเสิร์ฟกาแฟและโดนัทแล้ว ยังมีอาหารมื้อเย็น และร้านขายของกระจุกกระจิกที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วย สิ่งนี้ทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจที่คู่กับโดนัทยิ่งชัดเข้าไปอีกหนึ่งสเต็ป ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ